ชายหนุ่มนั้นรู้สึกแปลกใจ ที่บินผ่านมา และได้เห็นทหารกินรากำลังจะฆ่ากินรีนางหนึ่ง เขาจึงบินลงมาช่วย และพอถามไทยจึงได้รู้ว่าหญิงสาวคือองค์หญิงกินริน และพอเขาบอกให้หญิงสาวบินกลับเมืองไป เขาก็ต้องแปลกใจ ที่องค์หญิงกินรินร้องไห้ออกมา ข้าไม่มีปีก ปีกของข้าถูกตัดออกไปนานแล้ว อะไรนะ เจ้าคือปักษาไร้ปีก ไร้ปีกได้อย่างไรกัน ใครช่างโหดร้ายกับเจ้าเยี่ยงนี้ นราเวศรู้สึกสงสารกินรีที่นั่งอยู่บนพื้นดินจนบรรยายไม่ถูก เพราะเธอนั้นดูบอบบางและไม่มีพิษภัยอะไรเลย ชายหนุ่มจึงขอหญิงสาวดูที่แผ่นหลัง และเมื่อได้เห็นแผ่นหลังที่มีแผลเป็นยาว ชายหนุ่มก็ยืนนิ่งอึ้ง และคิดว่าใครที่ทำกับเธอแบบนี้ คนคนนั้นช่างเหี้ยมโหดเสียเหลือเกิน นราเวศได้ถามหญิงสาวว่าจะให้เขาช่วยเหลืออะไรบ้างหรือเปล่า หญิงสาวเลยบอกว่าเธอต้องการกลับไปที่เมืองให้เร็วที่สุด ชายหนุ่มจึงอุ้มหญิงสาวและโผบินขึ้นท้องฟ้า เมื่อไปถึงที่หน้าตำหนัก องค์หญิงกินรินก็บอกให้เขาบินออกจากเมืองไป แม้นราเวศจะยืนกรานว่าจะคอยช่วยเหลือทุกอย่าง เพียงขอให้หญิงสาวบอกกับเขาเท่านั้น แต่หญิงสาวก็ยังยืนยันให้เขาบินออกไป ชายหนุ่มจึงจำใจบินจากมา หลังจากนั้น องค์หญิงกินรินก็ได้แอบเข้าไปในตำหนักนั้นอีกครั้ง และไปพบห้องห้องหนึ่งที่เก็บปีกของเธอเอาไว้ หญิงสาวดีใจมากจึงรีบเก็บปีกนั้นติดตัวออกมา